บทบาทของสตรีในฐานะสะใภ้ นางวิสาขามหาอุบาสิกามีหน้าที่สำคัญโดยทำตามโอวาทของบิดาสิบข้อคือ หนึ่ง ไฟในอย่านำออก หมายถึงเมื่อเห็นโทษของพ่อผัว แม่ผัวหรือสามีแล้ว อย่านำโทษนั้นไปกล่าวให้คนภายนอกรู้ สอง ไฟนอกอย่านำเข้า หมายถึงเมื่อคนบ้านใกล้เรือนเคียง พูดถึงความไม่ดีของพ่อผัว แม่ผัว หรือของสามี ก็จงอย่านำคำเหล่านั้นมาพูดต่อให้พ่อผัว แม่ผัว หรือสามีฟัง สาม จงให้แก่คนที่ควรให้ หมายถึง ใครมายืมเงินหรือของใช้ไปแล้ว นำมาส่งคืนในเวลาอันควร ก็จงให้แก่บุคคลเหล่านั้น สี่ จงอย่าให้แก่คนที่ไม่ให้ หมายถึง ใครมายืมเงินทองของใช้แล้วไม่ส่งคืน จงอย่าให้แก่บุคคลเช่นนั้นยืมอีก ห้า จงให้แก่บุคคลทั้งที่ให้และไม่ให้ หมายถึงเมื่อญาติหรือมิตรยากจนมาพึงอาศัย หรือยืมเงินทองของใช้ จงให้แก่คนเหล่านั้น เขาจะใช้คืนหรือไม่ใช้คืนก็ตาม หก พึงนั่งให้เป็นสุข หมายถึงควรนั่งในที่อันเหมาะสมแก่ตน เช่น ไม่นั่งขวางประตู เมื่อสามีหรือพ่อผัว แม่ผัวนั่งอยู่ในที่ต่ำ ตนเองไม่ควรนั่งในที่สูง เป็นต้น เจ็ด พึงบริโภคให้เป็นสุข หมายถึง ไม่ควรบริโภคก่อนพ่อผัว แม่ผัว หรือสามี พึงดูแลปรนนิบัติท่านให้บริโภคให้เป็นสุขก่อน แล้วตนจึงจะบริโภคในภายหลัง แปด พึงนอนให้เป็นสุข หมายถึงไม่พึงนอนก่อนสามี พ่อผัวหรือแม่ผัว พึงปฏิบัติท่านเหล่านั้นให้นอนให้เป็นสุขก่อน แล้วตนจึงนอนในภายหลัง เก้า พึงบำเรอไฟ หมายถึงพ่อผัว แม่ผัว และสามี เป็นประหนึ่งกองไฟ เพราะสามารถให้ทั้งคุณและโทษ ให้คุณแก่ผู้ปฏิบัติชอบ ให้โทษแก่ผู้ปฏิบัติไม่ชอบ เพราะฉะนั้นพึงปฏิบัติบำเรอท่านเหล่านั้นโดยชอบ สิบ พึงนอบน้อมเทวดาภายใน หมายถึงภรรยาหรือสะใภ้พึงเห็นพ่อผัว แม่ผัว และสามีเป็นเช่นเทวดา พึงปฏิบัติท่านเหล่านั้นโดยเคารพ พึงเคารพอ่อนน้อมต่อท่านเหล่านั้น บทบาทของสตรีในฐานะมารดาพบว่ามารดาบิดามีหน้าที่เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา ต่อบุตรธิดาดุจพระพรหม เป็นบุรพาจารย์หรืออาจารย์คนแรกในโลก สอนให้เรียกพ่อแม่ สอนให้รู้จักรับผิดชอบชั่วดี เป็นที่นับถือของบุตรคือให้ความรัก ความยุติธรรมต่อบุตรธิดาทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เป็นผู้อนุเคราะห์บุตรคือคอยสอดส่องดูแลบุตรธิดาให้ได้รับความสุข